สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนก็กลับมาพบกับครูดาอีกครั้งนะคะสำหรับคลิปวิดีโอที่แล้วเนี่ยครูดาก็ได้อธิบายเกี่ยวกับเศษส่วนของพหุนาม การคูณ การหาร การบวก และก็การลบเศษส่วนของพหุนามไปแล้วนะคะ และนักเรียนก็ได้นำความรู้ไปใช้ในตัวอย่างต่างๆสำหรับคลิปวิดีโอนี้เราจะเรียนรู้เรื่องอะไรกันต่อนั้น ไปดูรายละเอียดกันค่ะ เดี๋ยวนักเรียนมาดูวัตถุประสงค์สำหรับการเรียนรู้ในคลิปวิดีโอนี้นะคะ ข้อแรก อธิบายเกี่ยวกับสมการเศษส่วนของพหุนาม ข้อที่ 2 หาเซตคำตอบของสมการเศษส่วนของพหุนาม เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักสมการเศษส่วนของพหุนามกันนะคะ สมการเศษส่วนของพหุนาม คือสมการที่สามารถจัดให้อยู่ในรูปของเศษ px ส่วน qx เท่ากับ 0 เมื่อ px และ qx เป็นพหุนาม โดยที่ qx ไม่เท่ากับ 0 จะกล่าวว่าจำนวนจริง c เป็นคำตอบของสมการนี้ ก็ต่อเมื่อแทน x ในสมการด้วย c แล้วได้สมการที่เป็นจริง กล่าวคือ เศษ pc ส่วน qc เท่ากับ 0 นั่นเองค่ะ ทีนี้ครูดาอยากให้นักเรียนลองสังเกตว่าสมการนี้นะคะ เศษ px ส่วน qx เท่ากับ 0 เนี่ยจะเป็นจริงเมื่อไหร่คะ นักเรียนสามารถพิจารณาโดยใช้หลักเกณฑ์เหมือนกันกับสมการเศษส่วนของจำนวนเต็มเลยค่ะ เศษส่วนของจำนวนเต็มจะมีค่าเท่ากับ 0 เมื่อไหร่คะ เมื่อจำนวนเต็มที่เป็นตัวเศษเท่ากับ 0 ใช่ไหมคะ และจำนวนเต็มที่เป็นตัวส่วนจะต้องไม่เท่ากับ 0
สมการเศษส่วนของพหุนามนี้ก็เช่นเดียวกันค่ะ
สมการเศษ px ส่วน qx เท่ากับ 0 เนี่ยจะเป็นจริงก็ต่อเมื่อ px เท่ากับ 0 และ qx ต้องไม่เท่ากับ 0 ค่ะ ดังนั้นเนี่ยเราสามารถสรุปเซตคำตอบของสมการเศษ px ส่วน qx เท่ากับ 0 ได้นะคะ นั่นก็คือเซตของจำนวนจริง x ซึ่ง px เท่ากับ 0 และ qx ไม่เท่ากับ 0 ค่ะ มาดูตัวอย่างกันค่ะ จงหาเซตคำตอบของสมการเศษ x คูณ x บวก 1 ส่วน x ลบด้วย 1 คูณ x ลบด้วย 3 เท่ากับเศษ 2 ส่วน x ลบด้วย 1 คูณ x ลบด้วย 3 มาดูวิธีทำกันเลยนะคะ จากโจทย์เนี่ยเราก็จะเริ่มต้นจากการทำให้ด้านขวามือของเครื่องหมายเท่ากับเนี่ยนะคะ เป็น0ก่อน ก็จะได้ออกมาเป็นสมการแบบนี้ ทีนี้ทางด้านซ้ายมือของเครื่องหมายเท่ากับเนี่ยนักเรียนก็นำความรู้เรื่องของการลบเศษส่วนของพหุนามมาใช้ได้เลยนะคะ ซึ่งจากตรงนี้เนี่ยพหุนามที่เป็นตัวส่วนเป็นไงกันคะ พหุนามที่เป็นตัวส่วนเท่ากันใช่ไหมคะ นักเรียนก็สามารถนำพหุนามที่เป็นตัวเศษมาลบกันได้เลย ก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้ และทีนี้เราก็มาพิจารณาพหุนามที่เป็นตัวเศษตรงนี้นะคะ แยกตัวประกอบได้ ก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้นะคะ ทีนี้สมการเศษส่วนของพหุนามนี้นะคะ จะเป็นจริงเมื่อไหร่คะ สมการเศษส่วนของพหุนามนี้จะเป็นจริงก็ต่อเมื่อ พหุนามที่เป็นตัวเศษนะคะ จะต้องเท่ากับ0และพหุนามที่เป็นตัวส่วนจะต้องไม่เท่ากับ0นะคะ จากเงื่อนไขตรงนี้เนี่ยนักเรียนก็สามารถหาค่า x ได้แล้วนะคะ จากสมการนี้เราก็จะได้ว่า x เท่ากับ1หรือ x เท่ากับลบ2และจากอสมการนี้นะคะ เราก็จะได้ว่า x จะต้องไม่เท่ากับ1และ x จะต้องไม่เท่ากับ3เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเราพิจารณาแล้วเนี่ยนักเรียนก็สามารถสรุปได้ว่า x จะต้องเท่ากับลบ2เพียงจำนวนเดียวใช่ไหมคะ เอาล่ะค่ะ สรุปเซตคำตอบได้เลยนะคะ นั่นก็คือเซตของลบ2นั่นเองค่ะ มาดูตัวอย่างต่อไปเลยนะคะ ตัวอย่างนี้จงหาเซตคำตอบของสมการเศษ1ส่วน x บวกเศษ1ส่วน x บวก1เท่ากับ1มาดูวิธีทำกันค่ะ เหมือนเดิมนะคะ เราก็จะต้องเริ่มต้นด้วยการทำให้สมการนี้เนี่ยทางด้านขวามือของเครื่องหมายเท่ากับเป็น0ก่อน โดยการจัดรูปสมการใหม่ได้เป็นแบบนี้นะคะ แล้วนักเรียนก็นำความรู้เรื่องของการบวกและการลบเศษส่วนของพหุนามมาใช้ได้เลยค่ะ ซึ่งในที่นี้เนี่ยจะเห็นว่าพหุนามที่เป็นตัวส่วนเนี่ยยังไม่เท่ากันใช่ไหมคะ ดังนั้นนักเรียนก็ทำให้พหุนามที่เป็นตัวส่วนเท่ากันก่อนนะคะ ก็จะได้สมการออกมาเป็นแบบนี้ และในที่สุดก็จะได้สมการนี้ออกมานะคะ จากตรงนี้ก็เหมือนเดิมอีกเช่นกันนะคะ นั่นก็คือสมการนี้จะเป็นจริงได้ก็ต่อเมื่อพหุนามที่เป็นตัวเศษนะคะ ก็คือพหุนามนี้นะคะที่เป็นตัวเศษ จะต้องเท่ากับ0ใช่ไหมคะ แล้วอะไรคะ และพหุนามที่เป็นตัวส่วนนี้ใช่ไหมคะ จะต้องไม่เท่ากับ0จากสมการนี้นะคะ นักเรียนลองหาค่า x กันดูนะคะ ว่าได้เท่ากับเท่าไหร่ ซึ่งจากตรงนี้เนี่ยเราจะได้ค่า x ออกมา2ค่านะคะ นั่นก็คือ x เท่ากับ1บวกกรณที่2ของ5ส่วน2หรือ x เท่ากับ1ลบกรณที่2ของ5ส่วน2ตรงนี้ถ้านักเรียนคนไหนลืมวิธีคิดแล้วเนี่ย ก็อาจจะย้อนกลับไปดูคลิปวิดีโอตอนที่7ที่ครูดาเคยอธิบายไว้ก็ได้นะคะ นั่นก็คือครูดาใช้สูตรนี้ใช่ไหมคะ ละค่ะ และจากอสมการนี้เนี่ยเราก็จะได้ว่า x จะต้องไม่เท่ากับอะไรบ้างคะ x จะต้องไม่เท่ากับ 0 และ x ก็จะต้องไม่เท่ากับลบ1ด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยค่า x 2ค่านี้ก็ใช้ได้ใช่ไหมคะ ดังนั้น x ก็เท่ากับ 1 บวกกลที่ 2 ของ5ส่วน2หรือ x เท่ากับ 1 ลบกลที่ 2 ของ5ส่วน2เรามาสรุปเซตคำตอบเลยนะคะ จะได้ว่าเซตคำตอบของสมการคือเซตของ 1 ลบกลที่ 2 ของ5ส่วน2แล้วก็ 1 บวกกลที่ 2 ของ5ส่วน2ค่ะ ดูตัวอย่างต่อไปนะคะ ตัวอย่างนี้จงหาเซตคำตอบของสมการเศษ1ส่วน x บวก1ลบด้วยเศษ1ส่วน x บวก2เท่ากับเศษ1ส่วน x บวก3ลบด้วยเศษ1ส่วน x บวก4มาดูวิธีทำกันนะคะครูดาวก็จะเริ่มจากการจัดรูปสมการนี้ใหม่นะ โดยเริ่มจากลบเศษส่วนของพหุนามที่อยู่ทางด้านซ้ายมือของเครื่องหมายเท่ากับ แล้วก็ลบเศษส่วนของพหุนามที่อยู่ทางด้านขวามือของเครื่องหมายเท่ากับด้วยค่ะ และเราก็จะได้ สมการออกมาเป็นแบบนี้ และเราก็ได้สมการนี้นะคะ พอถึงตรงนี้เนี่ยนักเรียนก็ทำการลบเศษส่วนของพหุนามอีกครั้งหนึ่งด้วยการทำให้พหุนามที่เป็นตัวส่วนเท่ากันใช่ไหมคะ ได้สมการนี้นั่นเอง และในที่สุดเราก็จะได้สมการนี้ออกมาค่ะ จากตรงนี้เราก็จะได้ว่าพหุนามที่เป็นตัวเศษก็คือ 4x บวก10จะต้องเท่ากับ0นะคะ แล้วก็พหุนามที่เป็นตัวส่วนนั่นก็คือ x บวก1คูณ x บวก2คูณ x บวก3คูณ x บวก4จะต้องไม่เท่ากับ0และจากสมการนี้เนี่ยเราก็จะหาค่า x ได้นะคะ นั่นก็คือ x เท่ากับลบเศษ5ส่วน2และจากอสมการนี้เนี่ยจะได้ว่า x จะต้องไม่เท่ากับลบ1และ x ไม่เท่ากับลบ2และ x ต้องไม่เท่ากับลบ3และ x ต้องไม่เท่ากับลบ4ค่ะ ดังนั้นเนี่ยเราก็จะได้คำตอบแล้วนะคะ นั่นก็คือ x เท่ากับลบเศษ5ส่วน2ค่ะ เรามาสรุปเซตคำตอบนะคะ เซตคำตอบของสมการนี้ก็คือเซตของลบเศษ5ส่วน2ค่ะ ตัวอย่างต่อไปค่ะ ตัวอย่างนี้ จงหาเซตคำตอบของสมการเศษ4ส่วน x ยกกำลัง2ลบด้วย1บวกเศษ2ส่วน x บวก1เท่ากับเศษ1ส่วน2วิธีทำนะคะ นักเรียนก็จะเห็นว่า พหุนามที่เป็นตัวส่วนตรงนี้เนี่ย x ยกกำลัง2ลบด้วย1แยกตัวประกอบได้ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะจัดรูปสมการใหม่ได้ออกมาเป็นแบบนี้นะคะ จากนั้นเนี่ยนักเรียนก็ บวกเศษส่วนของพหุนามที่อยู่ทางด้านซ้ายมือของเครื่องหมายเท่ากับนี้นะคะ แต่ต้องทำให้ตัวส่วนเท่ากันก่อนนะ นั่นก็คือจะต้องนำ x ลบด้วย1ไปคูณกับ2นะคะ แล้วจึงจะนำไปบวกกับ4ได้ออกมาเป็นสมการแบบนี้ ทีนี้จากสมการตรงนี้เนี่ยเราก็จะต้องทำให้ทางด้านขวามือของเครื่องหมายเท่ากับเป็น0นะคะ ก็ในที่สุดจะได้สมการนี้ออกมา และเราก็ลบเศษส่วนของพหุนามที่อยู่ทางด้านซ้ายมือของเครื่องหมายเท่ากับตรงนี้นะคะ ด้วยการทำให้ตัวส่วนเท่ากันก่อนแบบนี้ และได้สมการนี้ออกมาค่ะ เดี๋ยวครูดาจะจัดรูป พหุนามที่เป็นตัวเศษตรงนี้อีกนิดนึงนะคะ ได้ออกมาเป็นสมการนี้ ทีนี้จากตรงนี้เนี่ยนักเรียนจะเห็นว่าพหุนามที่เป็นตัวเศษเนี่ยมีสัมประสิทธิ์นำเป็นลบใช่ไหมคะ กรณีแบบนี้เนี่ยเราอาจจะนำลบ1มาคูณสมการนี้ก็ได้นะคะ หรือนักเรียนจะคิดแตกต่างจากครูดาก็ได้ค่ะ สำหรับครูดาเนี่ยเดี๋ยวครูดาจะนำลบ1มาคูณสมการนี้ และได้สมการนี้ออกมาค่ะ เอาละค่ะพหุนามที่เป็นตัวเศษเนี่ยแยกตัวประกอบได้ใช่ไหมคะ แยกเลยนะคะ ได้ออกมาเป็นแบบนี้ และจากตรงนี้เราก็จะได้ว่า พหุนามที่เป็นตัวเศษนะคะ นั่นก็คือ x ลบด้วย5คูณ x บวก1จะต้องเท่ากับ0และพหุนามที่เป็นตัวส่วนจะต้องไม่เท่ากับ0นะคะ นั่นก็คือ2คูณ x บวก1คูณ x ลบด้วย1จะต้องไม่เท่ากับ0เอาละค่ะ เราก็จะได้ว่า x จะต้องเท่ากับ5หรือ x จะต้องไม่เท่ากับลบ1และ x จะต้องไม่เท่ากับลบ1และ x จะต้องไม่เท่ากับ1ค่ะ ดังนั้นเนี่ยจากตรงนี้เนี่ย x เป็นลบ1ไม่ได้ใช่ไหมคะ เราก็เลยได้ว่า x จะต้องเท่ากับ5ดังนั้นเซตคำตอบของสมการนี้ก็คือเซตของ5ค่ะ มาดูตัวอย่างโจทย์ปัญหาบ้างนะคะ โจทย์นี้ น้ำว้าทำงานอย่างหนึ่งเสร็จในเวลา2ชั่วโมง แต่ถ้าลูกว่ามาช่วยทำด้วยเนี่ยงานนั้นจะเสร็จในเวลา1ชั่วโมง30นาที แล้วถ้าลูกว่าทำงานชิ้นนี้คนเดียวจะเสร็จในเวลาเท่าใด วิธีทำนะคะ เราก็จะสมมติให้ลูกว่าทำงานคนเดียวได้งาน1หน่วย ก็คืองานเสร็จนะคะ ในเวลา x ชั่วโมง ดังนั้นในเวลา1ชั่วโมงเนี่ยลูกว่าจะทำงานคนเดียวได้งานเท่าไหร่คะนักเรียนลองคิดสิคะ ถ้า1หน่วยเสร็จในเวลา x ชั่วโมง ใน1ชั่วโมงก็จะทำงานได้เศษ1ส่วน x หน่วยนะคะ นี่คือทำคนเดียวเลย ตรงนี้เนี่ยนักเรียนอาจจะใช้วิธีการเทียบบัญญัติไตรยางศ์เอาก็ได้นะคะ ค่ะ ทีนี้ลูกว่าไปแล้ว เดี๋ยวเราไปดูน้ำว้าบ้างนะคะ โจทย์บอกว่าอะไรคะ โจทย์บอกว่า ในเวลา2ชั่วโมงเนี่ยน้ำว้าทำงานเสร็จเลยก็คือทำงานได้1หน่วยนั่นเองค่ะ ทีนี้และถ้าใน1ชั่วโมงล่ะคะ น้ำว้าจะทำงานได้งานเท่าไหร่นักเรียนลองคิดดูนะคะ ถ้าใน2ชั่วโมงน้ำว้าทำงานได้งาน1หน่วยก็คืองานเสร็จ ใน1ชั่วโมงก็จะต้องทำงานได้แค่ เศษ1ส่วน2หน่วยใช่ไหมคะ เอาละค่ะ เราได้กล่าวถึงลูกว่าไปแล้ว แล้วก็กล่าวถึงน้ำว้าไปแล้ว ทีนี้เรามาดู2คนช่วยกันทำงานบ้างนะคะ ในเวลา 1 ชั่วโมงเนี่ยถ้าเราให้น้ำว้ากับลูกหว้าช่วยกันทำงาน จะได้งานเท่าไหร่คะ นักเรียนก็จะต้องไปดูจากตรงนี้ใช่ไหมคะว่าใน 1 ชั่วโมงเนี่ยลูกหว้าทำงานคนเดียวได้งานเศษ1ส่วน x หน่วย และสำหรับน้ำว้าเนี่ยใน 1 ชั่วโมง น้ำว้าทำงานได้งานเศษ1ส่วน2หน่วย และถ้า 2 คนมาช่วยกันใน 1 ชั่วโมงจะได้งานเท่าไหร่ ก็จะต้องได้เท่ากับเอา เศษ1ส่วน x กับเศษ1ส่วน2บวกกันใช่ไหมคะ นั่นก็คือได้ออกมาเป็นเศษ x บวก2ส่วน 2x หน่วย จากประโยคนี้นะคะครูดาอยากให้นักเรียนลองคิดต่อว่า แล้วงาน 1 หน่วยล่ะคะ งาน 1 หน่วยถ้าน้ำว้ากับลูกหว้าช่วยกันทำงานเนี่ยงานจะเสร็จในเวลากี่ชั่วโมง จากบรรทัดนี้นะคะ อาจจะใช้วิธีการเทียบบัญญัติไตรยางศ์เอาก็ได้ เราก็จะได้ว่างาน 1 หน่วย น้ำว้าและลูกหว้าช่วยกันทำงานเสร็จในเวลา เศษ 2x ส่วน x บวก2ชั่วโมงค่ะ ทีนี้โจทย์บอกว่าอะไรคะ โจทย์บอกว่า ถ้า2คนช่วยกันทำงานเนี่ยงานนั้นจะเสร็จในเวลา 1 ชั่วโมง 30 นาที เราก็จะได้ว่า น้ำว้าและลูกหว้าช่วยกันทำงานเสร็จในเวลา 1 เศษ1ส่วน2ซึ่งเท่ากับเศษ3ส่วน2ชั่วโมงใช่ไหมคะ จากตรงนี้เนี่ยต่างก็เป็นเวลาที่น้ำว้าและลูกหว้าช่วยกันทำงาน 1 หน่วยนะคะ ดังนั้นเราก็เลยได้สมการนี้ออกมาค่ะ จากสมการเศษ 2x ส่วน x บวก2เท่ากับเศษ3ส่วน2เดี๋ยวนักเรียนมาหาคำตอบของสมการนี้นะคะ โดยการทำให้ขวามือของเครื่องหมายเท่ากับเป็น0ใช่ไหมคะ แบบนี้ และเราก็ลบเศษส่วนของพหุนามที่อยู่ทางด้านซ้ายมือของเครื่องหมายเท่ากับ แต่ต้องทำให้ตัวส่วนเท่ากันนะคะ แบบนี้ และเราก็จะได้สมการนี้ออกมา จากตรงนี้ก็เหมือนเดิมนะคะพหุนามที่เป็นตัวเศษจะต้องเป็น0และพหุนามที่เป็นตัวส่วนจะต้องไม่เป็น0แบบนี้ นั่นก็คือ x ลบด้วย6จะต้องเท่ากับ0และ2คูณ x บวก2จะต้องไม่เท่ากับ0เราก็จะได้ว่า x เท่ากับ6และ x ไม่เท่ากับลบ2ดังนั้น x เท่ากับ6นั่นเองค่ะ เซตคำตอบของสมการนี้ก็คือเซตของ6เราก็จะได้ว่าลูกหว้าทำงานชิ้นนี้คนเดียวเสร็จในเวลา6ชั่วโมงค่ะ เอาละค่ะ เรามาสรุปสิ่งที่ได้เรียนรู้กับครูดาในคลิปวิดีโอนี้กันนะคะ เริ่มต้นครูดาก็ให้นักเรียนได้เรียนรู้เกี่ยวกับสมการเศษส่วนของพหุนาม นั่นก็คือสมการที่สามารถจัดให้อยู่ในรูปเศษ px ส่วน qx เท่ากับ0 เมื่อ px และ qx เป็นพหุนามนะคะ โดยที่ qx จะต้องไม่เท่ากับ0 ซึ่งเราก็จะกล่าวได้ว่า c เป็นคำตอบของสมการนี้ก็ต่อเมื่อเราแทน x ในสมการด้วย c แล้วได้สมการที่เป็นจริงนะคะ นั่นก็คือเศษ pc ส่วน qc เท่ากับ0 ซึ่งเราจะสังเกตได้ว่าเศษ px ส่วน qx จะเป็น0ได้ก็ต่อเมื่อ px เท่ากับ0และ qx ไม่เท่ากับ0นะคะ ดังนั้นเนี่ยเราก็เลยสรุปได้ว่าเซตคำตอบของสมการเศษ px ส่วน qx เท่ากับ 0 ก็คือเซตของจำนวนจริง x ซึ่ง px เท่ากับ 0 และ qx ไม่เท่ากับ 0 นั่นเองค่ะ เอาละค่ะครูดาก็อยากให้นักเรียนนำความรู้ที่ครูดาให้นะคะ มาทำแบบฝึกหัดนี้ดูค่ะ แล้วพบกับครูดาได้ใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ